คลิปนี้มาเล่าเรื่องเล่าชีวิตคู่มาตอบคำถามพี่น้อง FC แล้วก็ มาเล่าเรื่องลุงเป็นหยังจังลาออกจากงานสาเหตุหยัง สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สุขุสุขคนจ้าสบายดีกันบ่จ้าพี่น้อง บ้านป้ายุอันพายุเข้าจ้า ข้างนอกทั้งลมทั้งฝนตกจ้าพี่น้องมื้อนี้ฝนตกเมิดมื้อบ่ได้พาพี่น้อง FC ไป อันเก็บเห็ดจ้ามื้อนี้ ค่ะ มื้อนี้อยู่บ้านเมิดมื้อจ้าพี่น้องเมื่อกี้อันฝนหยุดตกป้ายุก็เลยไปซื้อของเนาะจ้า อันนี้น้ำผักจ้าน้ำผักรวมเพราะว่าช่วงนี้ป้ายุอันไดเอทจ้ะพี่น้อง <laughs> ค่ะ ช่วงไดเอทนี่ป้ายุก็สิดื่มตั้งแต่น้ำอันนี้เนาะจ้ะน้ำผักรวมแล้วก็ น้ำเปล่าจ้ะ จะดื่ม อร่อยค่ะพี่น้อง จะออก เข้มนิดแล้วก็เปรี้ยวนิดนิดนะจ้ะกลมกล่อมจ้ะ อร่อยกลมกล่อม มื้อนี้มาทักทายพี่น้อง FC แล้วก็สิมา ตอบคำถาม FC แล้วก็สิมาเล่าเรื่องชีวิตคู่ให้ฟังเนาะจ้ะมี FC เพิ่นถามมาว่า ป้ายุกับลุงจอดน่ะอยู่ด้วยกันเคยทะเลาะกันบ่ เบิ่งชีวิตคือเป็นตามีความสุขแท้แล้วก็คำถามอีกคำถามนึงป้ายุเคยอันทำนาเคยดำนามาก่อนบ่สิมาเล่าสู่ฟังเนาะจ้ะว่า อาชีพอดีตป้ายุสมัยอยู่บ้านนั่นเฮ็ดหยังเนาะจ้ะก่อนอื่นป้ายุขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆเด้อจ้าเด้อที่เขามาให้กำลังใจทั้ง FC เก่า FC ใหม่ตอบคำถามแรกเนาะจ้าคำถามแรกที่ถามมาว่าอันป้ายุกับลุงจอดน่ะทะเลาะกันจักเทื่อบ่อยู่นำกันเป็นตามีความสุขแท้เรื่องทะเลาะกันนั่นคันว่าบ่ทะเลาะกันจักเทื่อก็บ่มีไผเชื่อดอกเนาะจ้าชีวิตคู่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาลิ้นกับฟันเนาะจ้าแต่สิทะเลาะกันหน่อยทะเลาะกันหลายแค่นั้นน่ะเนาะค่ะชีวิตคู่แต่ละคู่เนาะจ้า ป้ายุกับลุงนี่เคยทะเลาะกันจนสิเลิกกันพุ่นเด้ค่ะพี่น้อง ก็คือ ตอนจีบกันใหม่ๆจ้ะจีบกันใหม่ๆช่วงนั้นคือบ่ทันได้รู้จักนิสัยใจคอกันเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ลุงน่ะเพิ่นเป็นคนขี้หึงป้ายุนี่เป็นคนกว้างขวางแล้วก็เพื่อนบ้านแถวนี้นี่รู้จักป้ายุหมดเป็นคนอัธยาศัยดีแล้วก็คนชอบคุยนำจังซี่นะจ๊ะพี่น้อง <laughs> จ้ะจังบริษัทที่ป้ายุเคยทำงานจังซี่นะจ๊ะ ก็ ส่วนมากก็รู้จักกันมาจากพี่น้องเวลาไปข้างนอกไปซื้อข้าวซื้อของไป หันไปนี่ถ้าเห็นเนาะจ้ะเขาเจ้าก็สิ say hello เฮาหรือเฮาก็สิ say hello เพิ่นจังซี่นะจ้ะก็ แค่นั้นเนาะจ้ะก็บ่มีหยังแต่ลุงนี่เพิ่นสิคิดตะเลิดตะเลยไปนะจ้ะพี่น้อง <laughs> มันก็เลยเป็นการแบบ ทะเลาะกันแล้วที่นี่หลายๆครั้งนี่เวลา เพื่อนเคยทำงานนำกันน่ะเพิ่น say hello เฮาเฮาก็ต้อง say hello กับเพื่อนแม่นบ่ล่ะนี่ก็ลุงก็ น้อยใจคิดไปตะเลิดตะเลยจังซี่นะจ๊ะป้ายุก็สิบอกหมดล่ะค่ะพี่น้องว่าผู้นี้เคยทำงานนำกันอยู่บริษัทแล้วผู้นี้ก็เพื่อนบ้านข้างๆกันจังซี่นะก็ทักทายกันไปหมดแม่จ้ะพี่น้องแถวนี้เนาะจ้ะเพื่อนบ้านป้ายุนี่รู้จักป้ายุหมดเด้บ่ว่าผู้หญิงผู้ชายบ่ว่าเด็กน้อยเด็กใหญ่นะจ๊ะรู้จักกันหมดเนาะก็เวลาเพิ่น ผ่านหน้าบ้านเฮาหรือเห็นเฮาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หรือเฮาเห็นเพิ่นจังซี่ก็สิ say hello กันยืนคุยทักทายกันจังซี่นะจ๊ะพี่น้องมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของ ป้ายุเพราะว่าเฮาเป็นคนรู้จักคนหลายเนาะจ้ะแต่ลุงน่ะเพิ่นบ่แม่น เพิ่นก็คือสิบ่แม่นเรื่องธรรมดาของเพิ่นนะคะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเป็นคนสังคมแคบเพิ่นบ่ คบค้าสมาคมคนนะจ๊ะพี่น้องก็คือเพิ่นเป็นคนนิสัยจังซั่น แต่เป็นคนนิสัยดีใจดีลุงจอดเนาะจ้ะทีนี้ป้ายุก็อธิบายให้ฟังนะจ๊ะว่าเพื่อนร่วมงานอันนี้เป็นคนรู้จักกันจังซี่นะจ๊ะความหึงหวงก็หลายๆครั้ง เกิดความรำคาญตัวบัดนี้ค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาก็เป็นผู้ใหญ่แล้วจังซี่นะมันบ่แม่นเด็กน้อยสิมาคุยเรื่องนี้มาหึงมาหวงกันเนาะจ้ะสำหรับป้ายุมันเป็นเรื่องไร้สาระนะจ๊ะเพราะว่าเฮา ชีวิตคู่นี่ถ้าเฮาว่าเลือกก็คือเลือกนะจ๊ะก็คือจบก็จบกับผู้นี้จังซี่นะจ๊ะป้ายุสิเป็นคนแบบนี้เนาะจ๊ะก็คือว่าฉันเลือกเธอแล้วก็จบห้ามมาคุยเรื่องคนอื่นไผสิทักทายไผนั่นก็แชร์คนรู้จักกันจังซี่เนาะจ๊ะแต่คือว่าแล้วเนาะจ๊ะเพราะว่าตอนนั้นก็ยังบ่ทันได้มาอยู่นำกันนะคะพี่น้องลุงก็เลย หึงหวงแน่นะจ๊ะพี่น้องนี่แหละค่ะ ก็ มีเรื่องนี้แค่นั้นแหละค่ะพี่น้องที่นี่คบกันมาก็เลยเข้าใจกันจ้ะพี่น้องป้ายุก็พยายามอธิบายให้ฟังมันเป็นไปบ่ได้มันอันนี้อันนี้เพราะว่าเวลาไปกับ ลุงจังซี่เนาะจ้ะคนรู้จักกันเพิ่นก็เข้ามาทักเฮาก็ทักเทิงลุงเทิงนั่นบัดนี้ก็คุยกันเพิ่นก็คุยกันแบบผู้ใหญ่นะจ้ะทีนี้ลุงก็เริ่มเข้าใจนะจ้ะพี่น้องก็เริ่มเข้าใจก็เริ่ม เรื่องหึงหวงนั่นก็เลยปล่อยวางไปนะจ๊ะพี่น้องก็เริ่มเข้าใจกันเข้าใจกันเนาะจ้ะ ก็นั่นแหละค่ะพี่น้องก็คือช่วงใหม่ๆเนี่ยทะเลาะกันเกือบเลิกกันพุ่นล่ะค่ะพี่น้องเนาะแต่ช่วงหลังๆมานี่ก็บ่มีเรื่องหยังสิทะเลาะกันดอกค่ะพี่น้องเพราะว่าอยู่นำกันด้วย ความเข้าใจกันน่ะเนาะค่ะมันก็สิมีความสุขนะจ๊ะค่ะชีวิตคู่ถ้าอยู่นำกันด้วยความเข้าใจกันฮักกัน แล้วก็บ่เห็นแก่ตัวแล้วก็บ่จู้จี้จุกจิกนะจ๊ะนั่นล่ะ ชีวิตคู่ก็สิบ่มีปัญหาก็สิบ่ค่อยทะเลาะกันดอกค่ะพี่น้องทะเลาะกันก็สิเรื่องเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ บางครั้งก็มีอยู่เรื่อง กับลุงน่ะเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆก็คืออันจังได๋ล่ะแบบที่ว่าเวลาไปหันไปนี่ลุงเลาสิถาป้ายุป้ายุเป็นคนช้านะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าผู้หญิงเฮาก็ต้อง เวลาสิออกข้างนอกไปสังคมหรือไปสังสรรค์หรือไปกินข้าว เฮาก็สิแต่งตัวแต่งหยังแหน่ มันก็สิใช้เวลาโดนนะจ้า เพิ่นก็สินั่งท่า เพิ่นก็สิหงุดหงิดแหน่ แต่เพิ่นก็บ่เว้าหลาย แต่ว่าเฮาก็เบิ่งออกจั่งซี้นะจ้าพี่น้อง นี่แหละค่ะ เรื่องนิดๆหน่อยๆเนาะจ้า แล้วก็คำถามที่สอง ป้ายุเคยดำนามาก่อนบ่ เว้าเรื่องดำนานี่ สมัยอยู่บ้าน อุ๊ย ป้ายุดำนาเก่งนี่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าป้ายุนี่อาชีพตอนสมัยอยู่บ้านน่ะก็คือทำนา แล้วก็เป็นลูกชาวนาจ้า ทำนาซอยพ่อซอยแม่นั่นตั้งแต่อายุ 13 ออกโรงเรียนจ้ะ ก็ไถไฮ่ไถนา แล้วก็ดำไฮ่ดำนาเกี่ยวข้าวซอยพ่อซอยแม่ตั้งแต่นั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ตั้งแต่อายุ 13 ออกโรงเรียนเนาะจ้ะ แล้วก็เกี่ยวข้าวดำนานี่ อู้ย สมัยแต่กี้ม่วนจ้ะพี่น้อง ลงแขกเกี่ยวข้าว ลงแขกตีข้าวจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง อุ้ย ม่วนสมัยก่อนเนาะจ้ะ FC รุ่นป้ายุนี่ก็คือสิได้ผ่านชีวิตช่วงนั้นมาคือกันเนาะจ้ะ ช่วงอันดำไฮ่ดำนาเกี่ยวข้าวนะจ้ะ นี่แหละครับ เคยดำนาจ้ะพี่น้อง ดำนา มื้อนี้ลุงจอยไปทำงานมื้อสุดท้ายจ้ะ เพราะว่าอันลุงน่ะได้ลาออกจากบริษัทเนาะจ้ะ เป็นหยังจั่งลาออกจากบริษัท สิไปอันอยู่เมืองไทยบ่ หรือสิอันทำงานหม่องใหม่บ่ หรือจั่งใดนะจ้ะ สิมาเล่าสู่ฟังจ้ะพี่น้องค่ะ ก็คือว่ามื้ออาทิตย์ที่แล้วลูกชายมาหาค่ะพี่น้อง มาหา ป้ายุก็แปลกใจอยู่เด้ เคยมาหาเทื่อนึงแล้ว ตอนนั้นลุงไปทำงาน ป้ายุก็เลยว่าอาทิตย์หน้าจั่งมาบอกนะจ้ะ เพราะว่าตอนนั้นลุงเข้ากะบ่ายจ้ะ มาแวะ นี่ ลูกชายน่ะก็เลยมาอาทิตย์ที่แล้ว ป้ายุก็ว่า เอ๊ะ มีเรื่องอิหยังสิคุยกันบ่นะจ้ะ ก็เลยเฮ็ดกาแฟให้ เพิ่นก็เลยไปนั่งคุยกันอยู่อันหลังบ้านเนาะ พอดีคุยกันได้สักพัก ป้ายุก็เลยออกไปนั่งร่วมวงอันดื่มกาแฟ ทางลูกชายก็เลยว่าอันบอกกับป้ายุนะจ้ะว่าอันบอกป้ายุนั่น ซอยเว้าพ่อให้แหน่ อยากให้พ่อไปซอยทำงานอยู่บริษัท อันเธออันซอยเว้าให้ฉันแหน่ เพราะฉันเว้าผู้เดียว พ่อฉันก็ปฏิเสธฉันอยู่ว่าซั่นว่าเนาะ ค่ะ ฟังเหตุผลที่ลูกชายเว้าแล้ว ป้ายุก็เลยซอยเว้าเนาะจ้ะ ก็อยากได้ลุงไปทำงานแฮงนะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าลูกชายนั่นก็สิได้อุ่นใจ เพราะว่าหยัง เพิ่นว่าคนงานในบริษัทนั่นก็จะมีแต่รุ่นเดียวกัน แล้วก็รุ่นใหญ่กว่า เพราะว่าลูกชายลุงนี่อายุประมาณเท่าใด 34 35 ปีนี่แหละจ้ะพี่น้อง เป็นเจ้าของบริษัทแล้วลูกน้องก็มีแต่หมู่เดียวกัน แล้วก็อายุหลายกว่าจั่งซี้นะจ๊ะพี่น้อง แล้วเพิ่นเว้าหยังเนี่ย ลูกน้องก็บ่ฟังความนะจ๊ะพี่น้องเนาะ แบบที่ว่าเพิ่นเว้าหยังนี่ลูกน้องเขารู้ดีกว่าเขาบ่ฟังนะจ้ะนั่นล่ะก็เลยอยากให้พ่อเขาไปซอยในบริษัท ลูกน้องก็สิเกรงใจแน่จังซี่นะจ้ะเพิ่นเว้าสู่ป้ายุฟังเนาะจ้ะป้ายุฟังเหตุฟังผลแล้วก็เลยคุยกับลุง ตอนแรกลุงก็บ่ปฏิเสธอย่างเดียว <laughs> จ้ะก็เลยเว้าค่อยเว้านะจ้ะพี่น้องเพราะว่าคันว่าบ่ก็คือบ่นี่ฝรั่งนะจ้ะพี่น้องฝรั่งหัวดื้ออีหลีเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> จ้ะก็เลยค่อยเว้าเว้าอยู่โดนเติบจ้ะป้ายุก็เลยว่าลูกเขาก็ดีเด้อันเขาซื้อรถให้ขี่ป้ายุว่าจั่งซี้เนาะเขาก็บ่เอาเงินนำนะจ๊ะรถเบนซ์ที่ลุงขับอยู่ปัจจุบันนี่เนาะจ้ะก็คือลูกชายน่ะซื้อให้จ้ะพี่น้อง นั่นล่ะป้ายุก็ยกขึ้นมานะจ๊ะพี่น้อง <laughs> ยกขึ้นมาหลายอย่างที่ว่าลูกเขาดีนำนะจังมอเตอร์ไซค์หยังเนี่ยลูกชายก็ให้มาฟรีนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมีรถหลายคัน จอดไว้ซื่อๆนะจ๊ะก็คือรถนั่นเพิ่นได้มาก็คือว่าเพิ่นไปรับเหมา แล้วที่นี่ เขาเจ้าบ่มีเงินจ่ายเขาเจ้าก็เลยตีราคารถให้นะคะ นั่นล่ะเพิ่นก็เลยเอามาเพิ่นก็คิดว่าสิเอามาให้พ่อนั่นล่ะจ้ะพี่น้องเพิ่นก็ให้ฟรีมาป้ายุก็ยก <laughs> ความดีของลูกยกตัวอย่างขึ้นมาให้ฟังเนาะจ้ะ เอาไปเอามาลุงก็ใจอ่อนจ้ะพี่น้องใจอ่อนนั่นล่ะเพิ่นก็เลยตัดสินใจ ไปลาออกจากงานจ้ะพี่น้องบ่แม่นสิไปอยู่เมืองไทยดอกค่ะพี่น้อง มีโครงการสิไปอยู่เมืองไทยก็คือตอนเกษียณจ้ะก็สิไปไปมาๆนะจ้ะ ก็สิไปอยู่3เดือน6เดือนจังซี่นะจ้ะแล้วก็สิอยู่นี่3เดือน6เดือนเนาะจ้ะ ก็โครงการที่วางแผนกันไว้นะจ้ะพี่น้องสิรออีกจัก2ปี3ปีประมาณนี้แหละจ้ะให้ลุงเกษียณแล้วก็จังสิ ไปอยู่เมืองไทยเนาะค่ะพี่น้องเคยมี FC ถามมาอยู่ว่าอัน ป้าอยู่กับลุงอันบ่มาอยู่เมืองไทยอันง่ายบ่หรืออัน เกษียณแล้วสิไปอยู่เมืองไทยบ่ก็มีโครงการนั่นแหละค่ะ ว่าวางแผนกันไว้เนาะจ้ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาเม้ามอยมาทักทายพี่น้อง FC มาเว้าเรื่องเล่าชีวิตสู่ฟังเนาะจ้ะมาตอบคำถามค่ะบัดนี้มาเว้าเรื่องเก็บเห็ดจ้ะพี่น้องเอ้ยเว้าเรื่องเก็บเห็ดมาป้าอยู่จะแม่นอยากเข้าป่าไปเก็บเห็ดจ้ะพี่น้องเสียอย่างเดียวอัน ป่าที่เห็ดผึ่งหวานออกที่ไปเก็บซุมื้อซุมื้อนั้นอยู่ไกลบ้าน ห่างจากบ้านป้าอยู่ประมาณ9กิโลหรือ10กิโลเนาะจ้ะถ้าแม่นอยู่ป่าท้ายหมู่บ้านนี่อุ้ยป้าอยู่เข้าป่าซุมื้อนี่จ้ะพี่น้องจ้ะ ป่าท้ายหมู่บ้านนี่เพิ่นบ่อันมีเห็ดจ้ะพี่น้องหรืออาจสิมีอยู่แต่เฮาบ่ทันคนนะจ้ะก็คืออันฝรั่งนี่ส่วนมากเขาเจ้าก็เก็บเห็ดผึ่งหวานจังซี่นะจ้ะเนาะ แล้วฝรั่งที่เกษียณแล้วนี่เขาเจ้าก็เข้าป่าซุมื้อนี่จ้ะเก็บเห็ดนั่นนะ ป่าที่ไปเก็บกันนั่นก็โอ้ยมีสารพัดเห็ดจ้ะพี่น้องแล้วมันเป็นมีแต่ป่าเห็ดทั้งนั้นเลยนะจ้ะ คันไปเก็บมืดมือได้เป็นหาบเซ่ผู้ใดจ้ะพี่น้อง <laughs> ไปเก็บกับลุงนี่ก็สิไปแค่ประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงจั่งซี้นะจ้ะ บางครั้งก็ไปก่อนลุงสิไปทำงานเนาะจ้ะ หรือหลังลุงไปทำงานจั่งซี้นะจ้ะ แล้วแต่เพิ่นสิเข้างานกะดึกกะบ่ายเนาะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์จั่งซี้นะจ้ะ จั่งสิไปนาน ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นะจ้ะ ลุงจั่งสิว่างตลอดมื้อนะจ้ะพี่น้อง มี FC หลายท่านอยากมาเก็บเห็ดนำ มาเด้อจ้ะ มาเก็บเห็ดนำกัน อู้ จั่งแม่นม่วน มื้อหนึ่งป้ายุไปเจอคนไทยเพิ่นมาเก็บเห็ด เขาเจ้าว่าคนไทยมาเก็บเห็ดหลายหลายพะนะ เขาเจ้ามาเป็นหมู่นะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนั้นเห็นคนเดียว เพราะว่าหมู่เพิ่นน่ะกลับบ้านแล้วนะจ้ะ เพิ่นก็มาไกลอยู่เด้จ้ะ ไกลจากเมืองที่ป้าอยู่ เพิ่นว่ามาเก็บเห็ดแถวนี้ซุปีพะนะ <laughs> แต่ว่าป้ายุก็เพิ่งเคยเห็นนี่ล่ะ เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็เคยเห็นกลุ่มคนไทยอยู่ จะเป็นกลุ่มอีก คนไทยกลุ่มหนึ่ง เพิ่นก็อยู่เมืองบ่ไกลจากป้ายุนี่ดอกจ้ะ กลุ่มนั้นเนาะจ้ะ แต่ว่ากลุ่มนี้เพิ่นมาไกลอีหลีจ้ะพี่น้อง แล้วก็เคยเจอพี่ FC คนไทยเพิ่นมาจากทางแฟรงก์เฟิร์ต เพิ่นมาเก็บเห็ดเนาะจ้ะ ก็เคยเจอในป่าเห็ด โอ้ย บังเอิญจ้ะพี่น้อง ตอนนั้นเนาะจ้ะ ก็ได้แบ่งเห็ดเพิ่นไปกินเนาะจ้ะ โอ้ย ดีใจได้มาเจอ FC ในป่าเห็ด <laughs> เจอกันด้วยบังเอิญจ้ะ FC อยากมาเก็บเห็ดก็มาเด้อจ้ะเด้อ แถวป้ายุนี่ก็ส่วนมากก็ป่าเห็ดหลายนะจ้ะ เห็ดก็ออกสารพัดเห็ดนั่นล่ะ แต่ว่ามันก็แล้วแต่ดินฟ้าอากาศเนาะ ถ้าฝนจั่งฝนดีปีนี้เนาะจ้ะ เห็ดออกหลายหลาย จั่งเห็ดผึ่งหวาน เห็ดต่างๆนะจ้ะ ที่ป้ายุเก็บนั่นล่ะจ้ะ ออกหลายอีหลี แล้วก็เขตป้ายุอยู่นี่ก็คือเขตเฮสเซินเด้อจ้า ป้ายุอยู่เมืองดีบวก เขตเฮสเซินนะจ้ะ ก็มี FC เพิ่นหลาย ถามมาหลายท่านเนาะจ้ะ คลิปนี้มาเล่าเรื่องราวชีวิตคู่ มาตอบคำถามพี่น้อง FC แล้วก็มาเล่าเรื่องลุงเป็นหยังจั่งลาออกจากงาน สาเหตุหยัง <laughs> สิไปอยู่เมืองไทยบ่ <laughs> หรือไปทำงานหม่องอื่น มาเล่าสู่พี่น้อง FC ฟังเนาะจ้ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้ายุกะสิขอลาพี่ลาน้องแล้วค่ะพี่น้อง ป้ายุขอให้พี่น้อง FC จงมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอร์จเด้อจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ